ตีคลิปนี้เนาะพี่น้อง น้อยๆ ก็อยากกินขนมปังชุบไข่ทอด ทอดไข่ ไข่สองฟองทุกคน เพิ่นอยากอีกแล้วทุกคนค่ะ จัดให้เพิ่นจักหน่อยแหน่นะคะ กินทอดไข่ชุบแป้ง ชุบขนมปัง ไข่สองฟอง เราจะใส่ขนมปังสี่แผ่นไปเลยนะทุกคนนะ สี่แผ่นไปเลยทุกคนค่ะ ยามมื้อเช้า เพิ่นก็บ่ค่อยอยากกินข้าวปานใด อยากกินทอดขนมปังใส่ไข่ เรียบร้อยนะคะ ตีไข่แล้ว ขนมปัง แป๊บหนึ่งจ้า สี่แผ่นไปเลยนะคะ อันนี้เราสิตัดเป็นชิ้นน้อยนะทุกคน ตัดเป็นชิ้นน้อยๆ เอา นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาหั่นอีกทุกคนนะ ให้เพิ่นอันซึมเข้าไข่ก่อน สองแผ่นนี้ก็ได้ ใส่ถ้วยสองใบ เอ้า ถ้วยนี้ชุบไข่แล้วนะคะ วางใส่จานอีก ค่อยอันทั่วกันเนาะพี่น้อง เวลาไปทอดจั่งสิง่ายเนี่ย เวลาทอดก็ทอดไปเลยนะคะทุกคน บ่ต้องได้มามัวใส่ไข่ ตัดขนมปังใส่ไข่อีกนะ เฮาชุบไข่ไว้เรียบร้อยแล้วก็เวลานั้นก็ทอดไปเลย ชุบมันเรียบร้อยเลยนะคะ จานละสองแผ่น นี่ เอาให้ทั่ว <laughs> จักหน่อย พอดีนั่นแหละทุกคนนะ สองฟอง เรียบร้อย อีกหนึ่งแผ่นนะคะ หนึ่งแผ่น แผ่นสุดท้าย บ่ค่อยทั่วปานใดทุกคน แผ่นนี้ก็ เอ้า บ่เป็นหยัง เกลี่ยๆ ไข่ให้มันซึมเข้าไปจักหน่อยก็พอแล้ว แผ่นสุดท้าย อ่ะ ทุกคนนะคะ ไปทอดกันค่ะ ไปทอดกันนะคะ เอาหม้อค้างไว้แล้วนะ ขยับไปแป๊บนึงพี่น้อง ลากมีเสียงจักหน่อย เสียงกะละมัง
เปิดแก๊สเอาน้ำมันพืชลงเลยนะคะ น้ำมันพืชเฮาเหลือน้อยหนึ่งทุกคน เดี๋ยวให้กระทะร้อนแห้งก่อน ฮ้อนคักๆ ให้มันแห้งก่อน เว้าไทยผสมญ้อเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พูดไทยผสมญ้อ เว้าไทยผสมอีสาน พอกระทะแห้งแล้วก็เติมน้ำมันลงไปเลยนะคะ เมนูง่ายๆ เด็กน้อยมัก น้ำมันพืชก็พอดีแหละทุกคนนะ เราจะใส่ประมาณนี้แหละนะคะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาใส่ขนมปัง พอน้ำมันพืชเดือดจักหน่อยก็ใส่ขนมปังลงไปเลยนะคะทุกคนค่ะ เดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ทอดแบบใจเย็นๆ นะคะทุกคน เอาอีกจานหนึ่งมาให้แม่หน่อย เอาใส่อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเหลือพื้นที่อยู่เนาะพี่น้อง ใส่ไปเลย หม้อกระทะก็ได้นะพี่น้อง ไฟอยากแฮงก็ผ่อนไฟลงนะ เอาไฟอ่อนๆ ทุกคน ขนมปังจะสุกก่อนไหม้ทุกคนค่ะ นี่เริ่มไหม้แล้ว พอดีกรอบพอดีแหละทุกคนนะ พอดี พอดีทุกคน พอดีแล้วแหละทุกคนค่ะ ไฟเมื่อกี้อยากฮ้อนแฮง มันก็สิออกเป็นสีเข้มจักหน่อย อ่ะ ไม่เป็นไร ผ่อนไฟลงแล้วนะ แล้วก็เตรียมจานเลยจ้านะคะ เตรียมจานรอเลย ถ้าเหลืองแบบนี้ได้แล้วนะคะทุกคน ใส่จานไปเลย หอมๆ ร้อนๆ นะคะ นี่ ไปเลยนะคะ เดี๋ยวไหม้นะคะทุกคนนะ โอเค นี่ที่เหลือนะคะทุกคน ที่เหลือ ยังเหลือสามแผ่นนะทุกคนนะ ยังเหลือสามแผ่น เอาลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะทุกคน ชุบไปแล้วเหลืออยู่สามแผ่นนะคะ
ยกย้าย ยกย้าย ยกย้าย
กระจาย เอาความร้อนออก ร้อนแห้งกระจายก่อนทุกคน สีสันสวยงามนะคะทุกคนนะ นะคะ นี่ก็ได้แล้วนะคะทุกคนนะ จะประมาณนี้ทุกคนค่ะ นะ โอเค เรียบร้อย ขนมปังเรา อ่ะ เรียบร้อยทุกคน คลิปนี้ก็เนาะ เรียบร้อยแล้วขนมปังเรานะ อันนี้น้อยมาเอาค่ะ แม่ใส่จานให้แล้ว
แต่มันร้อน
สวยไหม เออ ไป ไป เอาไปเลย เดี๋ยวมันก็เย็นลูก ไป ล้างถ้วยล้างจานหม้อกระทะหนึ่งใบนะคะ คลิปนี้ เอาให้เรียบร้อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังชุบไข่นะคะทุกคน เป็นเมนูที่ว่าเด็กน้อยมักกินเนาะ อย่างนุ้ยน้อยนี่ก็มักกิน เอาเสียงลงนิดนึงเด้อลูกเด้อ เอาลงเลยค่ะ เสียงลงก่อนนุ้ย ล้างถ้วยล้างชาม เข้ากระทะล้างไว้เลยนะคะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ตื่นมาทำกับข้าวอีกนะคะ คนเราจะเก็บให้เสร็จเรียบร้อยเนาะ เอา บัดนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนคลิปนี้เนาะพี่น้อง สาวนุ้ยเพิ่นก็ได้ขนมปังทอดเรียบร้อยแล้ว ชุบไข่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ